สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับเมื่อวานได้พูดถึง ค่าแคนไซต์การตรวจพระสมเด็จด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ จะสรุป ง่ายๆให้คุณเข้าใจง่ายๆก็คือ พระยุคต้นนะ จะเป็นพระที่ มีปูนผสมอยู่น้อยจะ หนักไปทางด้านอินทรีย์วัตถุดังนั้น พระยุคต้นเนี่ยแทนที่ค่าแคนไซต์จะสูงกลายเป็นค่าแคนไซต์ต่ำสุด นะครับ ส่วนพระที่มีค่าแคนไซต์สูงนะครับ ก็คือสมเด็จวัดระฆังยุคกลาง ตอนปลายจนถึงยุคปลาย นะครับ ก็เกศชโยเนี่ยจะมีค่าแคนไซต์ เทียบเท่าสมเด็จวัดระฆังยุคกลางนั่นแหละนะครับ นะ ก็จะประมาณเก้าสิบกว่าขึ้นไปนะครับ ส่วนบางขุนพรหมเนี่ยก็ ความที่มีคราบกุเกาะอยู่นะครับทำให้แคนไซต์ปรากฏทำปฏิกิริยากับอากาศได้น้อยเนื้อพระ เนื้อปูน ปูนจากเนื้อพระทำปฏิกิริยากับอากาศได้น้อยเพราะมีคราบกุ นะ ขวางอยู่ทำให้ค่าแคนไซต์เนี่ย ลดต่ำลง ทั้งที่มีอายุไล่ๆเรียงกันนะครับก็จะมีค่าแคนไซต์อยู่ที่ แปดสิบ อัพ นะไม่เกินไม่เกินไม่เกินเก้าสิบนะครับเท่าที่ตรวจมาครับ ทีนี้ที่ผมบอกนะ ถ้าสารตั้งต้นผิดมันก็จะผิดหมดอย่างเคยผมเคยแกล้งถามเซียนทางวิทยาศาสตร์บางคนนะครับ เขาบอกว่าโอ้ยพระสมเด็จต้องมีค่าแคนไซต์ต่ำสินะครับ ถ้าเราจะดูกันตาม ความเป็นจริงนะครับสมเด็จวัดระฆังถูกสร้างด้วย ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก ปูนเนี่ยนะ ที่จะต้องดังนั้นจะต้องมีค่าแคนไซต์ที่สูง เอาแล้วทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นครับเพราะว่าสารตั้งต้นผิดไง เขาเชื่อตามตำราตำหนิเซียนไง ก็เลยไปเอาพระเก๊ที่สร้างไม่นานมาตรวจด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตรวจค่าแคนไซต์ เมื่อพระที่มีอายุไม่นานปฏิกิริยาออกซิเดชันของปูน ในพระเนี่ยก็มีน้อยไงค่าแคนไซต์เลยน้อยแต่ว่ามันถูกตำราตำหนิเซียนนึกออกไหม เขาก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยถูกนะเป็นค่าที่ถูกต้อง ผมถึงบอกไงสารตั้งต้นผิดมันผิดหมด ติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดทั้งรังดุม นะฮะ แล้วที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วอ่ะพอให้เสี่ยพัทยาเฉลยค่าแคนไซต์นั้นนะ คนส่วนใหญ่เลิกดูคลิปเสี่ยพัทยาเลยเพราะว่าไปเชื่อ เซียนเหล่านี้นะที่ใช้ตำราตำหนิเซียนเป็นมาตรฐานของการหาพระไปตรวจในค่าแคนไซต์นึกออกไหมฮะ ตรวจมามันก็ต่ำอ่ะเพราะพระเพิ่งสร้างมันเป็นพระ ที่พยายามสร้างนะเลียนแบบสมเด็จวัดระฆังให้เก่า แต่เป็นพระเก๊นึกออกไหมฮะ ดังนั้นในความเป็นจริงค่าแคนไซต์จะต้องสูง นะ ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ว่าถ้าคุณไปเอาพระสมเด็จวัดระฆังไปตรวจเนี่ย คุณเจอค่าแคนไซต์สูงเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์นั้นจะมีพุทธคุณนะเพราะตำนานสมเด็จยายขำตาฟักข้างวัดระฆังแล้วก็ไอ้คนที่ถือแม่พิมพ์ กดพระให้สมเด็จโต ก็สร้างพระมาขายเองในยุคนั้นนะขายแลกอัดแลกน้ำเมาอะไรของเขาอะนะ ที่ผมเล่าให้ฟังอะ มันเป็นเรื่องจริงทีนี้จะมีใครพิสูจน์ได้ วิธีพิสูจน์คือคุณมาหาผม แล้วผมบอกว่าพระองค์เนี้ย เหมือนกันเลยนะสมมติเนื้อเหมือนกันพิมพ์เดียวกันพิมพ์บล็อกอะไรเหมือนกันเดะเลย เหมือนกันจนแยกไม่ออก แล้วผมก็จะแตะถ่ายพุทธคุณให้พระแท้บอกว่าองค์นี้แท้นะแตะถ่ายพุทธคุณให้วิ่งใส่แขนคุณเอาองค์นี้เก๊นะให้คุณหลับตาไม่มีนะให้คุณหลับตาอีกลองหยิบยาดมมาแตะคุณนี่เหมือนกล้องส่องพระบ้างอะไรเงี้ยคุณก็จะรับรู้ว่าเออมันไม่มีจริงๆนะ ถามว่าแล้วผมจะโกหกไปเพื่ออะไร นะถ้าการตรวจพระเนี่ยมันเป็นการกุศลทั้งหมดผมยกเงินรายได้ให้ วัดทั้งหมดเลยผมจะโกหกเพื่ออะไร นะครับและถ้าคุณดูคลิปตรวจพระผมนะ นะถ้าคุณไปตรวจกับเซียนใหญ่เนี่ย จะตีเก๊รวด ทุกอย่างเก๊หมดพระของเขาแท้อยู่คนเดียวนะครับ แต่คุณมาตรวจกับผมเนี่ยผมจะพูดตามความเป็นจริงดังนั้นคุณจะเห็นในคลิปตรวจพระลองไปดูใน TikTok ข้างล่าง จะเห็น ผมแยกพระแท้ให้เห็นพระเก๊แยกออกจากกัน นะครับ ก็คือ แท้บอกแท้เก๊บอกเก๊มีพลังงานพุทธคุณบอกแท้ไม่มีบอกเก๊ผมอย่างนั้นเลยนะครับไม่โกหกใครเพราะว่า ผมถือศีลมาขนาดนี้ ผมไม่โกหกไม่มีเจตนาจะโกหกใครเลยนึกออกไหม <coughs> อันนี้การแตะถ่ายพุทธคุณเนี่ย คุณก็จะรับรู้ได้นะทุกอย่างในสิ่งที่ผมบอกมา ครับเรามาพูดถึงเรื่องที่ กำนันชูชาติท่านเคยพูดไว้ในคลิปนะว่ามันมีภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านของปู่ย่าตายายเราที่ตรวจสอบสมเด็จวัดระฆังได้นั่นคือการใช้ขมิ้น ผสมน้ำแบบเข้มข้นนะแล้วขูดพระสมเด็จแล้วก็เอาขมิ้นป้าย นะถ้าขมิ้นเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเป็นพระเก๊อันนี้ก็เป็นความจริงนะขมิ้นกับปูนไม่ถูกกัน แต่ปูนที่จะเป็นสีแดงได้แสดงว่าต้องเป็นปูนใหม่ นะเพราะนั้นพระสมเด็จที่ ทำเก๊เลียนแบบมาแล้วแกล้งทำให้เก่าเนี่ยเมื่อคุณขูดเอาปูเอาขมิ้นทาเนี่ย มันก็จะเป็นสีแดง นะผมลองทุกอย่างแล้วไม่ต้องห่วงสิ่งที่เขาพูดพูดกันเนี่ย นะการใช้ไฟแบ็คไลท์ส่องดูความวาวปูนเปลือกหอยแล้วผมทดลองหมด แต่ทุกอย่างมาสรุปที่ เก่าเก๊แต่ปังบันเนี่ยมันมีอยู่จริงนะมันทำให้คุณขูดตรวจขมิ้น คุณก็เห็นว่าขมิ้นไม่เปลี่ยนสีแต่นี่วิธีการตรวจขมิ้นต้องอย่าเสียดายพระเนี่ยบางคนขูดนิดเดียวแค่ผิวนอกๆมันไม่เข้าไปถึงเนื้อพระด้านในขมิ้นมันก็ไม่เปลี่ยนสีก็คิดว่านั่นนะเก่าจริงต้องขูดลึกๆด้วยนะฮะเพราะนั้นผมจะขูดตรงใต้ฐานพระ นะขอบสันตรงฐานนะ ด้านล่างนะแล้วก็ตรวจขมิ้น นะ แล้วก็ในที่สุด พอผม เริ่มจับพุทธคุณได้แม่นนะฝึกจนแม่นยำแตะทายพุทธคุณได้ ผมเลยเข้าใจว่าโอ้ไอ้ที่ขูดตรวจแล้ว ไม่เป็นสีแดงเนี่ยมันคือพระ สมเด็จยายคักยายขำตาฟักข้างวัดระฆังนะซึ่งมีอยู่จริง เพราะนั้นวิธีตรวจนี้ถามว่าใช้ได้ไหมกับความเก่าใช้ได้เก่าไงตรวจเจอพระเก่าแต่มันมีเก่าอยู่สองแบบคือมีเก่าแท้ที่มีพุทธคุณที่ผ่านการปลุกปลุกเสกจากมือสมเด็จโตแล้วมีเก่าเก๊แต่ปังบันของสมเด็จยายขำตาฟักในตำนานสมเด็จวัดระฆังมันมีอยู่จริงไงนอกจากนั้นก็ยังมีสมเด็จอานนท์อีกที่เผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อย ทำมาเลียนแบบนะเพราะว่าพระสมเด็จเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มดัง นะครับ ดังนั้นวิธีใดๆก็เอาไม่อยู่นะครับจะพูดถึงตาเซียนเลย นะคุณใช้กล้องแค่ สิบเอ็กซ์ เนี่ยนะส่องกล้องอันเล็กนิดเดียวเลยนะแล้วก็ส่องดูแล้วคุณก็ฟันธงว่าแท้เนี่ย มันไม่เป็นจริง ไม่แน่เสมอไปไม่ชัวร์บอกง่ายๆคือไม่ชัวร์นะครับ เอ่อ นั้นถึงบอกว่าไม่มีวิธีการใดๆที่จะตรวจพระสมเด็จได้แท้ชัวร์ๆนะครับ ทุกคนล้วนล้วนอุปมาคาดคะเนเอาท่านเองว่าเราเราเอาเอ้ยน่าจะแท้ นะแต่ความที่ ต้องการ เอ่อ เจอพระแท้เนี่ยก็ทำให้คนหลายคนเนี่ย หลงไป นะครับคิดว่าพระที่ตัวเองเจอน่ะแท้แล้วนะครับ ความแท้ผมบอกแล้วไงคุณจะแท้แบบไหนล่ะ มันมีแท้สองแบบคือแท้แบบถูก กับแท้แบบผิด แท้แบบถูกก็คือต้องมีพุทธคุณอยู่ในพระเครื่องนั้นใส่และปกปักรักษาเป็นสิริมงคลนะโชคดีนะ แล้วก็แท้แบบผิดก็คือแท้ตามตำราตำหนิที่ไม่มีพุทธคุณนะครับซึ่ง ในถ้าคุณจะเล่นพระสมเด็จนะแนะนำเลยนะครับเซียนในยุคก่อนๆเขายังมีคุณธรรมมีมโนธรรมอยู่จริยธรรมอะไรเขามีนะอย่างเช่นตำตำราอาจารย์ตียัมปวายเนี่ย คุณจะเจอของแท้เพราะนั้นสมเด็จคุณเล่นสมเด็จยุคกลางคุณจะเจอของแท้ถ้าคุณเล่นสมเด็จยุคปลายอย่างปัจจุบันนี้นะตามตำราตำหนินะเรียบร้อยนะผมแตะไปไม่มีเจออาจารย์อะไรอ่ะ นามสกุลเป็นตัวต่อตัวแตนอ่ะนั่นน่ะ แตนทองต่อทองอะไรเนี่ยผม แตะแล้วมันไม่มีอ่ะ นึกออกไหมทั้งที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตียัมปวายด้วยนะ แต่ว่า เพราะความนิยมไง พระที่ยุคนี้เขาเล่นคือพระสมเด็จยุคปลาย จึงทำให้ต้องไปอิงกับตำราตำหนิเซียนใหญ่พอปุ๊บพออิงปุ๊บเรียบร้อยเลยพระที่หามาได้ตามตำราตำหนินั่นนะ เป็นพระที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาตบตาคน นะก็คือไม่มีพุทธคุณนะครับพระยุคปลายจริงๆเขาก็มีแต่เส้นหวายเส้นขอบกระจกอะไรเนี่ยมันจะหนาองค์พระจะใหญ่หนากว่าล่ำสันกว่านิดหน่อยนะครับซึ่งพระเก๊ในเวลาถอดพิมพ์ออกมา เส้นซุ้มหวายจะบางลง องค์พระอะไรเนี่ยจะบางเอวบางร่างน้อยลงอ่ะว่างั้นเถอะเพราะว่าเป็นการถอดพิมพ์ออกมาอีกที นะแกะออกมาจากพระแท้ แล้วก็ที่ผมตรวจพบนะ พระ สมเด็จเกศโยเกเนี่ย อะไรตำหนิอะไรที่เขาระบุไว้สิบสองตำหนิเกศโยเลยเนี่ยมันกลับด้านหมดเลย นะ เซียน